ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ใครที่ส้นเท้าแตกก็จะรู้เลยค่ะว่าเจ็บปวดแค่ไหน วันนี้น้องมดก็มาสปาเท้าให้กับคุณแม่พี่วัดค่ะ เท้าแตกเยอะมากๆเลยนะคะ แม่บอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ก็ใช้กรรไกรเล็มไปเยอะมากแล้ว เท้าแตกแบบนี้นะคะ เจ็บปวดแล้วก็ทรมานมากๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเท้าจะดีขึ้นแค่ไหนนะคะน้องมดใช้สปาเท้านังซินตัวเดิมตัวดังเลยค่ะ วิธีการสปานะคะ ก็เทน้ำยาลงบนสำลีค่ะ แล้วก็แปะไปที่ส้นเท้าแตก น้ำยาตัวนี้จะไม่แสบไม่คันค่ะ แต่ถ้าใครมีแผลน้องมดยังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ คุณแม่บอกว่าเท้าแตกแบบนี้นะคะทรมานมากๆ บางทีก็เหยียบพื้นไม่ค่อยได้เลย หลังจากวันนี้ที่น้องมดขัดให้นะคะ เท้าของคุณแม่ก็จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ใครที่ส้นเท้าด้านส้นเท้าแตกนะคะน้องมดแนะนำให้ลองใช้สปาเท้านั่งซินตัวนี้ดูนะคะ ไม่ว่าจะแตกมากแตกน้อยแค่ไหนนะคะ สปาเท้านั่งซินตัวนี้ก็เอาอยู่เลยค่ะ เท้าก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ หลังแปะน้ำยาเสร็จนะคะน้องมดก็จะทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ ระหว่างนี้นะคะน้องมดก็จะมาทาครีมบำรุงมือให้กับคุณแม่ซินนะคะ
นาง
มีครีมบำรุงมือบำรุงเท้าด้วยค่ะ มือด้านเท้าด้านข้อศอกตาตุ่มหัวเข่าด้านทาได้หมดเลยค่ะ เนื้อครีมหอมซึมเข้าผิวไวมากๆค่ะ หลังครบเวลานะคะน้องมดก็จะใช้ที่ขัดนะคะ ชุบน้ำแล้วก็มาทำกันขัดเลยค่ะ รอยแตกรอยด้านนะคะ ก็หลุดออกไปหมดเลยค่ะ เท้าของแม่พี่วัดนะคะ แตกเข้าไปลึกจนถึงเนื้อแล้วค่ะ ดีนะคะ ที่น้องมดมาสปาเท้าให้ก่อนนะคะ แต่ถ้าปล่อยไปนานๆนะคะ น่าจะเจ็บปวดทรมานกว่านี้ แค่สปารอบแรกนะคะ เท้าก็คือดีขึ้นมากๆ เปรียบเทียบให้ดูสองข้างเลยนะคะ ข้างที่ขัดกับไม่ได้ขัด ชัดเจนเลยค่ะ รอยแตกรอยด้านก็คือออกหมดเลย ขัดไม่ได้ออกแรงอะไรเลยค่ะ รอยแตกรอยด้านต่างๆนะคะ ก็จางไปเลยค่ะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ใครที่ส้นเท้าแตกนะคะ ทรมานแบบนี้นะคะ ลองใช้สปาเท้านั่งซินดูได้เลย ครั้งแรกที่ขัดก็คือจะเนียนสายแบบนี้เลยนะคะ รอยแตกต่างๆ ก็คือจางหายไปเลยค่ะ หลังขัดเสร็จนะคะน้องมดก็เช็ดให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาครีมบำรุงกันต่อเลยค่ะ ถ้าใครสปาเท้าไม่เป็นนะคะ สามารถดูตามขั้นตอนที่น้องมดสปาให้ดูได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาแป๊บเดียว ครีมบำรุงตัวนี้นะคะ ทาเช้าเย็นหลังอาบน้ำได้เลย แต่ถ้าใครส้นเท้าแตกนะคะ แนะนำให้สปาเท้าก่อนแล้วก็ทาครีมบำรุงเท้าเนียนสะอาดนะคะ ถูกใจแม่พี่วัดมากๆเลยค่ะ